จากเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเรื่องเหตุแผ่นดินไหว โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองมันดาเลย์ ประเทศเมียนมา และรู้สึกได้ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ซึ่งภัยพิบัติในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ทั้งความสูญเสียต่อชีวิต ทรัพย์สินของประชาชน โครงสร้างพื้นฐาน และเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงอาคารและสิ่งปลูกสร้างภายในสถานศึกษา ได้รับความเสียหายจากเหตุภัยพิบัติครั้งนี้ อันส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ทั้งนี้ ดอกเตอร์สารลิขิตชัยพลไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี และดอกเตอร์ลำเพยพิเคราะห์แนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล พร้อมคณะผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และการเตรียมความพร้อมของบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งอาจมีแนวโน้มที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และสร้างผลกระทบในวงกว้าง อีกทั้งเป็นการตอบสนองต่อนโยบายระดับชาติ ในการเสริมสร้างความปลอดภัย โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ร่วมกับสหวิทยาเขตอุดรพิท จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมครู นักเรียน ให้เกิดทักษะการเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและภัยพิบัติต่างๆ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีดอกเตอร์อุดมพรหมพันใจ ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ และให้ความรู้ความเข้าใจในประเด็นการส่งเสริมกระบวนการ สร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โดยหลักสูตรฝึกอบรม และฝึกฝนนักเรียนให้เกิดทักษะแผ่นดินไหวและภัยพิบัติ โดยนายกิติภพ ภวนัทกุลธร ประธานกลยุทธ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ขององค์การค้า สกสค การฝึกทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยคณะบุคลากรจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี และกิจกรรมทำแผนเผชิญเหตุ และฝึกฝนนักเรียน เพื่อให้เกิดทักษะเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและภัยพิบัติ โดยนายวันศักดิ์คำแหง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี นายธีรดลศรีฟ้า รองผู้อำนวยการศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบาย สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และวางอยู่บนหลักการสำคัญ ที่นำกิจกรรมทางการเรียนรู้ สู่การสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจ และสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ที่เรียน เพื่อรับมือกับภัยพิบัติได้จริง ตลอดจนส่งเสริมความมั่นใจทักษะการตัดสินใจ การสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย ให้มีความพร้อมต่อการเผชิญเหตุแผ่นดินไหว และภัยพิบัติในอนาคต เพื่อเป็นไปตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข ของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ